สวัสดีทักทายเพื่อนๆอีกครั้งครับ วันนี้แม่หมูคิทเช่นมีเมนู อาหารไทยนะครับ อีกหนึ่งเมนูมานำเสนอ นั่นก็คือเมนูแกงส้มนั่นเองครับ วันนี้แม่หมูเลือกใช้เป็น กุ้งนะครับ เป็นส่วนประกอบของเมนูในวันนี้ วิธีการทำเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปนี้กันนะครับ พูดถึงแกงส้มแล้วเนี่ยถ้าเป็นภาคใต้เราก็อาจจะคุ้นหูดีกับ คำว่าแกงเหลือง ถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า แกงส้มเมืองนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะแตกต่างกันออกไป ไปดูในส่วนของวัตถุดิบที่เราใช้ทำเมนูในวันนี้กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อกุ้งนะครับ ที่เราปอกเปลือกแกะก็เรียบร้อยแล้ว ผักแม่หมูใช้หัวไชเท้าดอกกระหล่ำนะครับ แล้วก็ผักกวางตุ้งนั่นเอง พริกแกงส้มนี่ก็ใช้ทั้งสูตรภาคกลางแล้วก็พริกแกงส้มใต้มาผสมกันนะครับ ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องปรุงก็มีน้ำมะขามเปียกนะครับ เป็นตัวชูโรง ผงนัวผงปรุงรสครับ น้ำตาลใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทราย อันนี้ก็คือน้ำปลานั่นเอง
ไม่ต้องรอให้เดือดละลายน้ำแกงได้เลย
เราจะมาเริ่มลงมือทำกันแล้ว กับเมนูแกงส้มกุ้งผักรวมของเรา
น้ำแกงที่เราคน
ที่เห็นแดงๆก่อนหน้านี้เป็นน้ำล้างครกนะเพื่อนๆ
ละลาย
อันนี้เราก็นำมา พริกแกงของเราใส่ลงไปในหม้อ
คน คนให้ละลายแล้วก็ปรุงไปเลย เห็นไหมนี่ขนาดเราโขลกปลากระป๋องนะ
อืม
น้ำยังไม่ข้นเลย เป็นก้อนไปก่อน
เดี๋ยวเราปรุงรสกันเลยใช่ไหม
อืม
โอเค เราจะมาปรุงรสกันเลยนะมะหมิวเนาะ
อืมใส่สองน้ำตาล
น้ำตาลอะไรบ้างจ๊ะ
น้ำตาลมะพร้าววันนี้เราไม่มีน้ำตาลปี๊บเราก็เลยใช้น้ำตาลมะพร้าวแทน
อืม เราลืมซื้อ
กันนะ
ไม่ต้องบอกว่าไม่มี
น้ำตาลทราย
วันนี้เราไปตลาดแล้วเราลืมซื้อ
อืมได้อย่างขาดอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้ล่ะ
อันนี้
ผงวิเศษ
ผงวิเศษกับผงนัว เอ้ยผงวิเศษกับผงปรุงรส
สองผง
อันนี้น้ำปลา
อืม
แล้วน้ำมะขามเปียก เราจะปรุงรสกันเลย
อืม
ให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะพ่อเนาะ
ถูกต้องครับ
แกงส้มมันต้องค้างคืนนะมันถึงจะโอเคนะ
วันแรกที่ทำอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง
อือฮึ
มันยังไม่เข้าเครื่อง แต่เราลองแช่ตู้เย็นไว้สักหนึ่งคืนเลยนะ โอ้โห บอกเลยว่าแหลก
หรือว่าเราทำแช่ค้างคืนเอาไว้แล้วพรุ่งนี้ค่อยกิน
แล้วค่อยกินใช่ไหม
อ่ะแล้ววันนี้เราจะกินอะไร ให้มันเดือดแล้วค่อยใส่ผัก
อ่ะ โอเค
แล้วครับ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ ย้ายหม้อแกงส้มของเรา เพราะว่าแก๊สเราหมด
หมด หมดทุกหยดจริงๆ
เดี๋ยวต้องย้ายไปใช้บริการถังปิกนิกเนาะ
นี่ขนาดตะแคง
อืม
แคงแล้วตะแคงแล้วนะเนี่ย
นี่ตะแคงแล้วดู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  เออไม่เป็นไร ทุกปัญหาแก้ไขได้
โอเคเดือดแล้ว
อันนี้ฉุกละหุกนิดหน่อยนะแม่หมูนะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่
เราย้ายมา ตั้งอยู่ในเตาแก๊สปิกนิก ใส่ผักลงไปก็เป็นหัวไชเท้ากับ
ผักที่มันสุกยากที่มันแข็งๆลง
ดอกกระหล่ำ
วันนี้เดินหาดูมะละกอหำหาไม่มี
สอง ไม่มีเลยเนาะ
<coughs> มะละกอแบบบ้านๆเราอ่ะ
อ่าจริงๆแม่หมูอยากได้มะละกอมาใส่ด้วยแหละ
เดี๋ยวถ้าน้ำมันเหลือนะเราก็ไปหาดูมะละกอ
อืม
เดี๋ยวไปดูตลาดเอาเงิน เอามาใส่เนาะ
เดี๋ยวรอเขาเดือดอีกทีเนาะ
ใช่ นี่เดือดแล้ว
อันนี้เราก็นำเอา
โอ้ยลวก
ผักกวางตุ้งใส่ลงไปลวกไม่เป็นไรครับแม่หมู
อืมเสียดาย หนูว่าเราเอาผักมาน้อยไปปะ มันยุบนี่
ปกติแม่หมูจะเป็นคนจัดหนักจัดเต็มนะ อืมคลิปนี้แม่หมูพลาดได้อย่างไร กับเมนูนี้
ไม่หนูอยากเอาน้ำมันน้ำก็คือหัวเชื้อมันใช่ไหม
อืม
หนูจะเอาไว้ใส่มะละกอจริงๆอ่ะ
อ๋อ
จริงๆก็อยากได้อันนั้นมาด้วยนะ เออดอกแค
ถั่วฝักยาวอ๋อดอกแคดอกแค
ไม่ดอกแค แต่พ่อไม่กินไงพ่อบอกมันขม
อืม
อู้น้ำเยอะเลยไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
เราเอาไว้เพิ่มไว้เพิ่มผักเพิ่มอะไรเดี๋ยวให้มันเดือดอีกหน่อยค่อยมาใส่กุ้งตบท้าย
อืม ชิมรสก่อน
เพราะว่าที่เราใส่กุ้งตอนท้ายอ่ะ กลัวว่ามันจะแข็งไปถ้าใส่นาน
อ่ะ
เราเราเอากุ้งใส่ปุ๊บแล้วเราปิดไฟเลยเราจะได้กุ้งมันจะกรอบจะเด้ง
กรุบ กรุบกรุบเด้งเด้งเลยเนาะ
โอ้
อืม
ต้องชิมก่อนเดี๋ยวลืม
เออชิมก่อนแม่หมู
คนอีกรอบนึงนะเพราะเราเพิ่งเอาผักลงไป
อืม
ไม่พออะไรก็ไม่รู้หนูว่าค้างคืนนี้จะอร่อยกว่านี้นะพ่อ
ถูกต้องจ้ะ เป็นไงมั่ง
ยังยังยัง นะ หนูว่าใส่อะไรอ่ะ ใส่เกลืออีกไหม
นิดนึงนิดนึง
เนาะ
ขาดเค็มอยู่นิดนึง
อืม
แม่หมูก็ใช้เกลือนะอืม
ใส่เกลือดีกว่า
โอเค เดี๋ยวเราจะรอเขาเดือดอีกรอบหนึ่ง
เราค่อยใส่กุ้งเนาะ
อ่าใส่กุ้งปิดท้ายเข้าไปนั้นว่า
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมนูแกงส้มกุ้งผักรวมในวันนี้
อันนี้คือพอแล้วเนาะน้ำมะขามเปียกเนาะ
พอแล้วจ้ะ
โอเค
ตอนสุดท้ายเราจะมาใส่กุ้งกัน
ใส่กุ้งดีกว่า
ให้แบบพอสะดุ้งสะดุ้งนะแม่หมูเนาะ
อืม อือหือ
อืมกุ้งเนี่ยมันต้องกินแบบกรุบกรอบเด้งนิดๆถ้าเราใส่ลวกก็นานไปเนี่ยมันจะทำให้
แข็ง
กระด้าง
อืม
ทานแล้วไม่อร่อย อืมเนี่ยก็เรียกว่าแกงส้มแกงส้มกุ้งของแท้นะแม่หมูนะ
ถูก
เพราะว่าเราใส่กุ้งหลายตัวเลยทีเดียว เพื่อนๆลองไปทำตามรับประทานกันได้นะครับ
อืม
เห็นกุ้งแล้วนึกถึงเมนูต้มยำเหมือนกันนะแม่หมูเนาะ
อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้นะ
โอเคค่ะ
อืม แกงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องนำมาตักใส่ชามรอรับประทาน สำหรับเมนูแกงส้มกุ้งผักรวมในวันนี้
น้ำก็จะเยอะหน่อยนะคะ ทำเผื่อวันหน้าน้ำ
เราจะเก็บน้ำไว้เพื่อที่เราจะเอาผักมาเติม
ใช่
ในมื้อต่อไป
อืมเหลืองดีเหมือนกันนะพ่อ
อืม
เราเอาสองน้ำพริกใส่รวมกัน
ใช่ใช่
โอ้น้ำได้บ้านหนึ่งนะ
<laughs> วันนี้แม่หมูคิทเช่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ของแม่หมู ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้กับแม่หมูคิทเช่นด้วย แล้วมาลุ้นกันต่อนะครับว่าเมนูถัดจากคลิปนี้จะเป็นเมนูอะไร
อืม
วันนี้แม่หมูคิทเช่นโดยพ่อหมู
พ่อหมีจ้ะ
พ่อหมี
อืม
กับแม่หมู
ลวนละ
ขอ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะสวัสดีครับ
หิวจะลวน
อืม
<laughs> อุ้ยพ่อดูดิแต่น้ำซุปมันโอเคเลยเนาะ
โอเค
เห็นใสๆอย่างเงี้ยน้ำซุปมันนะ
แมนแมน
ว้าวด้วยกินให้จุๆไปเลยว่ะ
จ้า
นะ โอ้ อืม
อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวก จะเก็บหัวไว้หรือไม่เก็บหัวไว้นะ แต่สำหรับแม่หมูแล้ว เลือกที่จะตัดหัวเขาทิ้ง
ไม่เอาอ่ะไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
แต่ก็มีบางหนนะเราเคยเก็บหัวไว้เหมือนกันนะแม่หมูจำได้ปะ
อืม
ที่เราไป คั่วกับเกลือนะ
อืม
อืม ก็แซ่บไปอีกแบบ อันนี้ไซส์ถือว่าใหญ่ เอาเรื่องเลย หลังจากที่เราล้างกุ้งนะครับ แล้วก็ แกะเปลือกเขาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาล้างเขาด้วย
เกลือ
เกลือ
ล้างเกลือก่อนเรายังไม่ผ่าหลังนะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเราผ่าหลังแล้วมาล้างอ่ะมันจะทำให้เนื้อกุ้งมันยุ่ย
อืม
เราต้องล้างแบบอย่างนี้ก่อน แล้วค่อย
ค่อยผ่า
ค่อยผ่าทีหลังแล้วก็เก็บเก็บไว้แช่ตู้เย็นก่อนแล้วค่อยเอามาแกง
เกลือนี่ก็จะช่วยลดกลิ่นคาวของ
ใช่
กุ้งเนาะ
ความสะอาดดีมากเลยแหละเกลือ
อืม
เราค่อยมาล้างไอ้นี่อีกทีหนึ่ง ล้างแป้ง
อีกขั้นตอนหนึ่งในการล้างนี่เราจะใส่อะไรครับแม่หมู
ใส่แป้งมัน
อืม ประโยชน์ของแป้งมันคือ
ทำให้เนื้อกุ้งมันเด้งกรอบ
อืม เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะครับสำหรับเคล็ดลับนี้
สาวๆทิ้งเอาไว้สักพักนึงแล้วค่อยมาล้างเออแล้วค่อยมาล้างเอา
หมักไว้นิดนึงเนาะอืม พูดถึงเมนูแกงส้มแล้วเนี่ยแม่หมู นอกจาก จะใช้กุ้งแล้วเนี่ย ถ้าใครชอบปลาก็ใส่เป็นปลาได้นะ
ใช่
อืม
ใส่ได้หมดอ่ะ
ปลาได้หลากหลายเลยปลาช่อนปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ได้หมด โขลกน้ำพริก ไม่ใช้ เอาแต่เนื้อปลากระป๋องน้ำมันจะได้ข้นๆเนี่ย
เพิ่มความเข้มข้น ให้กับ
แล้วนี่ก็
ตัวเครื่องแกงของเรา อันนี้เป็นพริกแกงอะไรแม่หมู
พริกแกงใต้กับพริกแกงส้มรวมกัน
อืม ใส่สองอย่างเลยเนาะ
อืม
จะได้เจียมจนเจียมจน
ตัวนี้มันก็จะเผ็ดหน่อย แล้วก็มีกลิ่น กลิ่นเอ่อขมิ้น
อืม
ให้น้ำแกงเราเหลืองน่ากิน
อ่า
ปลากระป๋องก็ช่วยให้น้ำข้น
แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆบางคนไม่ถนัดกับ
อืม ปลากระป๋อง
พริกแกงใต้นะ ก็ไม่ต้องใส่
อืม ปลากระป๋องก็เปลี่ยนเป็นต้มปลานิลหรือไม่ก็
อืม ประเด็นก็ได้
ปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วแต่ถนัด
อืม
น้ำจะได้ข้นๆหน่อย
อืม เพราะว่าถ้าน้ำมันเข้มข้นเนี่ยมันก็ดูน่ารับประทานเนาะ
อืม ทำให้น้ำแกงน่ากิน
โอเค
โอเคเรียบร้อย
แกงส้มของเราในวันนี้ใส่ผักสามชนิดนะครับ อันนี้เป็นดอกกระหล่ำ แล้วก็หัวไชเท้า อันนั้นเป็นกวางตุ้งใช่ไหมแม่หมู
อือฮึ
อืม ใครจะ
ไม่ ไม่ใส่ดอกแครเพราะว่าพ่อบอกมันขม แต่จริงๆมันเป็นยา
อืมพอ พ่อหมีไม่ชอบมันขม
อืม
จริงๆเราใส่ผักมากกว่านี้ก็ได้นะ
ใช่
ถั่วฝักยาวก็ใส่ได้
ไปหาดูมะละกอมันไม่มีอ่ะ
อืม ผักกาดขาวก็ใส่ได้ บางคนก็ชอบใส่ผักกาดขาวนะ
อืมแต่
อืม แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
แม่หมูว่ามันเหนียวผักกาดขาว
อืม แต่ถ้าเบสิกเลยเนี่ยก็คือดอกกระหล่ำนะ แล้วก็หัวไชเท้า
โอเค